สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 154 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะอ้าวยังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะ พี่ขายังไงกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาได้ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่สำหรับพี่ๆที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะ หรือจะโทรมาทิ้งที่อยู่ไว้ให้แม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันได้เลยนะคะพี่ขานี่เป็นช่องทางการติดต่อเนาะพี่เนาะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยจ้ะแม่บ้านนะคะ พี่มีพระพี่รับชมกันเช่นเคยนะคะ พี่นี่เรามาดูรายการแรกกันในยามที่ฝนพรำนะคะพี่ นี่นะคะ อ้าว เรามาดูรายการแรกนะพี่รายการนี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋าดูเนื้อนะคะพี่ขา ดูชั้นดูอะไรนี่ยังสวยกิ๊กอยู่เลยนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะสมเด็จเก่านะคะพี่ขา นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้จ้า นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่ นี่เป็นเนื้อด้านหลังของสมเด็จเก่า สมเด็จเกศชัยโยเก่าๆกันเนาะพี่เนาะนี่นะคะ ยังไงพี่ที่สนใจติดต่อกันมานะคะพี่ขา 0849158065 นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้จ้า รายการถัดมาเป็นเหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขา อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขาพี่ที่สนใจก็ติดต่อกันมาเนาะพี่เนาะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า รายการนี้เป็นเหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขานี่นะคะ ชัดๆสวยๆนะพี่นะมองไม่ชัดยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะรายการถัดมาเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาหลังรูปเหมือนนะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังรูปเหมือนนะคะพี่นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ขา เป็นลักษณะสมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังรูปเหมือนเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ ด้านขอบด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหม แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะคะ พี่ขามีชื่อหลวงพ่อพรหมแบบนี้นะคะ อ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังรูปเหมือนนะพี่นะ นี่นะคะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระผงชินราชนะคะพี่ขา หลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เป็นพระผงชินราชนะพี่ขาเป็นพระเนื้อผงน้ำมันชินราชนะพี่นะ หลวงพ่อกวยปี15นะคะ นี่เลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะ อ้าวด้านหลังนะพี่หลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะอันนี้แม่บ้านไม่รู้ว่าติดอะไรไม่รู้ว่ามีคราบอะไรอยู่นะพี่นะมาแบบนี้เลยนะคะพี่ขามาแบบนี้ก็ลงให้ชมกันแบบนี้เลยจ้า นี่เป็น พระผงนะคะพี่ขาพระเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ขาชินราชหลวงพ่อกลวยนะพี่นะปี15นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยจ้ารายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะพี่จ๋ามีจานเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ นี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาปี19นะพี่นะ ใบหน้าใบตาหลวงพ่อชัดเจนกลีบจีวรตัวหนังสือคมสวยนะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19มีจานหน้าหลังเลยนะคะพี่ขา ในบ้านให้ชมจานด้านหลังด้วยเนาะนี่ค่ะ ตัวหนังสือนี่คมชัดสวยเลยนะพี่นะนี่นะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาได้นะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะยังไงคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดเนาะพี่เนาะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะนี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่ค่ะดูเนื้อสมเด็จกันนะพี่นะเป็นเก่าๆแตกๆแล้วแหงแบบนี้เลยนะคะพี่นะสังเกตนะพี่มีเป็นใยๆอะไรสักอย่างนะพี่นะนี่นะคะ เป็นเหมือนแบบว่าแตกๆแห้งๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่จ๋านี่นะคะ ชมขอบนะพี่ขอบเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังมีเป็นจานแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยจ้ะ มีร่องรอยตรงนี้นะคะพี่ขาอ้าวรายการนี้เป็น สมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขาด้านหลังมีเป็นจานเนาะพี่เนาะอ้าว รายการถัดมานะพี่ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตกุป่ามะม่วงนะคะ นี่นะพี่จ๋าชมพระเนื้อดินองค์นี้นะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า หลวงพ่อโตนะพี่นะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตกุป่ามะม่วงนะคะพี่ขา นี่นะคะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตกุป่ามะม่วงเนาะพี่เนาะ นี่เป็นขอบนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะเป็นลักษณะ พระกุพระเนื้อดินหลวงพ่อโตกุป่ามะม่วงนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่นะเป็นเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันมานะคะรายการนี้เป็นพระกำแพงกลีบบัวจ้ะพี่จ๋าเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นพระกำแพงกลีบบัวนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะพี่ดูคราบความเก่ามาเต็มเอียงซ้ายเอียงขวานะพี่นะเก่านะคะพี่ขาเก่ามากๆเลยจ้ะ อ้าวรายการนี้เป็นพระ กำแพงกลีบบัวเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะพลิกไม่ทันหันไวนะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆที่สนใจเป็นบริการปลายทางสั่งได้เลยนะคะว่าจะเอาองค์ไหนเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งให้จ้า ทิ้งที่อยู่กันไว้ได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นเต่าหล่อเนื้อทองผสมนะพี่จ๋าเป็นหล่อเก่าๆเป็นเนื้อทองผสมแบบนี้นะพี่นะ นี่นะจ๊ะเป็นลักษณะเต่าหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นเต่าหล่อเนื้อทองผสมเนาะพี่เนาะอ้าวนี่นะคะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นร่องรอยเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้าสวยๆเลยค่ะพี่ขาสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่านะพี่จ๋าเป็นผงเก่าๆเนื้อผงเก่าๆเลยนะพี่นะ มีสององค์นะพี่อันนี้เป็นองค์แรกนะคะเป็นปิดตาพุงป่องแบบนี้นะคะพี่ขาประมาณนี้เนาะพี่เนาะเป็นเนื้อเก่าๆแตกๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นปิดตาพุงป่องเหมือนกันค่ะพี่แต่องค์นี้มี คุกลักนะพี่นะเหมือนลงรักไว้รักล่อนๆออกแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นลักษณะพระปิดตา พุงป่องคุกลักค่ะพี่ขา นี่นะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ พี่ดูเนื้อด้านหลังนะพี่รักย่นๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ เป็นลักเก่าๆย่นๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่พี่ๆย่นยันฐานย่นทั้งอันนี้เลยนะคะพี่ขา นี่ค่ะเป็นพระปิดตาเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญวิวนะคะพี่ขา เหรียญวิวพระประถมเจดีย์นะพี่นะนี่นะคะ เป็นเหรียญวิวพระปฐมเจดีย์2485นะพี่ๆนะ เก่าๆเป็นเหรียญสภาพใช้ตามกาลเวลาเนาะพี่เนาะนี่ค่ะเป็นด้านขอบนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญวิวนะคะพี่ขาเหรียญวิว2485นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ หลังคล้ายๆมีจานนะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่นะคะเป็นร่องรอยประมาณนี้เนาะพี่เนาะด้านหลังเนาะ นี่ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญวิวพระปฐมเจดีย์2485นะคะยังไงพี่ที่สนใจติดต่อกันมานะพี่นะ 0849158065 นะคะโทรหรือทักไลน์กันมาได้จ้ะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่หลุยนะคะพี่ขา หลวงปู่หลุยปี14นะคะเป็นเหรียญใบโพนะพี่นะ นี่ดูรายละเอียดกันมีเป็นรูห่วงห้อยด้านบนแบบนี้นะพี่จ๋า มีตอกโค้ดตรงนี้นะคะพี่2514นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หลุยนะคะพี่ขาเหรียญใบโพหลวงปู่หลุยนะพี่นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะพี่ตัวหนังสือยังคมชัดสวยดีนะพี่จ๋า นี่ค่ะนี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ ขอบเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา ประมาณนี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะพี่นะหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หลุยนะคะพี่ขาปี14เนาะพี่เนาะเป็นเหรียญใบโพหลวงปู่หลุยปี14นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาวัดวังสัพพรสนะคะพี่เอ้ยวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ แม่บ้านกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพูดผิดจ้า เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่มีเหมือนแบบว่าลงทองเหรอเขาเรียกปิดทองแล้วป่ะพี่แบบเนี้ย เป็นออกทองทองนะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ ขอบเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆยังไงดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ๊ะแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 084-9158065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขายังไงก็ติดต่อกันเข้ามาทิ้งที่อยู่กันไว้ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางเนาะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะเก่าๆกันนะพี่นะสีนี้จะเข้มกว่านี้นะพี่นะอันนี้สีโดนแสงไฟจืดไปดูเนื้อความเก่ากันนะคะพี่ขา เรามาดูร่องรอยความเก่ากันนะพี่นะ นี่นะคะสีออกเข้มๆเหลืองๆหน่อยนะพี่นะ อันนี้สีโดนแสงไฟจืดไปนะจ๊ะพี่จ๋า มาดูร่องรอยความเก่าของสมเด็จปกโพองค์นี้กันเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปกโพเก่าๆด้านข้างเป็นแบบนี้นะพี่ขาขอบข้างเนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ๆด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้านี่นะคะเป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะชมเนื้อกันเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวไม่ชัดเจนยังไงนะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะพี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมาได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ไปหานะคะพี่ขาอ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จปกโพเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการถัดมานะพี่นะ เป็น พระปิดตาสายเขาอ้อนะพี่จ๋านี่นะมี2องค์นะพี่นะ อันนี้เป็นปิดตาสายเขาอ้อองค์แรกนะพี่จ๋า เป็นพระปิดตาสายเขาอ้อองค์ที่1นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นยันแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้เป็นพระปิดตาสายเขาอ้อองค์ที่1เนาะพี่เนาะนี่นะคะ อ้าวนี่เป็นองค์แรกนะพี่นะยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะอ้าว นี่เป็นพระปิดตาสายเขาอ้อองค์ที่2นะจ๊ะพี่ๆนี่ค่ะ นี่นะคะเก่ารอบด้านเลยนะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะรายการนี้เป็นพระปิดตาสายเขาอ้อนะคะพี่ขาอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ เป็นองค์ที่2เนาะพลิกไม่ทันหันไวยังไงโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่จ๋า 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา ยังไงรบกวนพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญกฐินหลวงพ่อรวยนะพี่นะ นี่นะคะหน้าตาชัดเจนมากมีตอกโค้ดตรงนี้นะคะพี่ขา หรือเป็น นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญกฐินหลวงพ่อรวยเนาะพี่เนาะนี่ค่ะชัดมากเลยค่ะพี่ขาแจ่มๆเลยนะ สวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้จ้า ด้านหลังของเหรียญนะพี่นะนี่นะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้เลยนะพี่นะ เหรียญกฐินหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญกฐินหลวงพ่อรวยคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังสวยๆเลยค่ะพี่จ๋าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะพี่นะด้านบนเป็นรูห่วงห้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่ขา ในบ้านให้ชมด้านหน้าอีกทีเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่ ประมาณนี้จ้า อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> รายการถัดมาเป็นเหรียญชินราชนะคะเหรียญหล่อชินราชนะพี่นะเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่นะพี่ด้านหน้าด้านหลังเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหล่อชินราชเนื้อทองผสมนะพี่นะ เก่าๆนะคะพี่ขามีคราบดำคราบเขียวเก่าๆตามกาลเวลาเนาะพี่เนาะ อ้าวนี่นะคะพี่ขารายการนี้เป็นเหรียญชินราชนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญชินราชเก่านะคะพี่ขาเป็นเนื้อทองผสมนะ นี่จ้ะพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่จ๋านี่นะคะประมาณนี้จ้า รายการถัดมานะพี่ เป็นพระผงนะคะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะพี่นะ นี่ค่ะ อ้าวนี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระผงเป็นเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นพระผงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะพี่นะ นี่นะจ๊ะเป็นพระผงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่ๆพลิกไม่ทันหันไวยังไงนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ นี่ค่ะ สำหรับพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ขาติดต่อกันมาได้เลยนะพี่นะทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวไปบ้านจัดส่งพัสดุให้จ้า นี่เป็นพระผง หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะประมาณนี้จ้า รายการถัดมาเป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกลั่นหลวงปู่ดูปลุกเสกนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อกลั่นหลวงปู่ดูปลุกเสกนะคะ นี่นะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋าสวยๆเก่าๆคมชัดกันเหรียญยังดูคมชัดอยู่เนาะพี่เนาะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อกลั่นหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะคะพี่ๆสนใจติดต่อกันมาได้นะ 084-915-8065 นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะคะ นี่ค่ะพี่ขาเป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่สวยๆเลยจ้า นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้จ้า นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวยังไงโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่ 084-915-8065 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ เก่าๆกันไปเลยจ้าพี่จ๋า รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะคะพระอาจารย์ชัยนะคะพี่ขาวัดควนปิงนะพี่นะรายการนี้เป็นพระปิดตาพระอาจารย์ชัยนะพี่นะ เก่าอย่างนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นเนื้อเก่าๆกันไปเลยจ้าชมกันเลยเนาะพี่เนาะดูคราบความเก่ากันมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาพระอาจารย์ชัยวัดควนปิงนะพี่นะ นี่นะคะ พลิกไม่ทันหันไวยังไงโทรมานะพี่จ๋าทักกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เนาะพี่เนาะ นี่จ้า รายการถัดมานะคะพี่ขาอ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่จ๋าเก่าๆห่วงเชื่อมนะพี่จ๋า นี่นะพี่มาดูร่องรอยความเก่านะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรห่วงเชื่อมนะคะเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆคะ สวยๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆเนาะพี่เนาะร่องรอยความเก่ามาเต็มเลยนะพี่นะ อ้าวนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรห่วงเชื่อมนะคะพี่ที่สนใจก็โทรกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อมารุ่นแรกนะพี่นะ ชมกันเนาะพี่เนาะนี่นะคะ นี่ค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงพ่อมารุ่นแรกนะพี่นะ นี่นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยนะพี่จ๋า เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่คะอยู่ในเลี่ยมถ้าไม่ค่อยชัดเจนยังไงนะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะพี่นะยังไงติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะพี่มาแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อมานะคะพี่ขารุ่นแรกหลวงพ่อมานะพี่นะ นี่ค่ะมาแบบเก่าๆอย่างนี้เลยแม่บ้านก็ ลงให้ชมแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเดี๋ยวยังไงพี่ติดต่อกันมาเนาะพี่เนาะ นี่จ้ะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงแบบนี้เลยจ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นปิดตาสายสะพานสูงเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ 0849158065 นะคะพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงเก่าๆเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้จ้ารายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาวัดบางกะพร้อมหลวงพ่อคงแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหน้าตาหลวงพ่อชัดเจนนะพี่นะ นี่นะคะ2484นะคะพี่ขา นี่ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้ก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้านะคะทุกรายการตอบรับนะพี่นะแม่บ้านฝากขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะพี่ขาขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะ แม่บ้านก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะพี่ขา วันนี้ก็ถ้าสนใจยังไงก็โทรหรือทักไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ขา อ้าวนี่เป็นช่องทางการติดต่อนะพี่นะ ประมาณนี้นะพี่จ๋า 0849158065 นะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ขารบกวนดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดกันนะคะพี่ขา ยังไงถ้าวันนี้แม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่กราบขอโทษขออภัยพี่ไปณที่นี้ด้วยนะคะแม่บ้านขอจบคลิป EP ที่154ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ